Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold. You might
โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ และก็กลับมาพบกับเราอีกเช่นเคยกับ The Yakuza ตอนนี้คุณอยู่ในรายการเล่นอย่างเกลือ อี พี ที่สิบแปด แล้วแปะ ก็วันนี้มาย้ำเกมเดิมกันหน่อยนะครับของค่ายเดิมนะ เกม พี จี นะครับย้ำมันอยู่อย่างเงี้ยแหละทุนเรายังไม่หมดจากที่นี่สักทีก็ย้ำมันไปเรื่อยๆนะครับวันนี้มาอยู่ในเกม Bali Bali อ่านยังไงออกเสียงไงไม่รู้นะครับแต่เห็นหลายๆคนเขาอ่านว่า Bali นะครับก็ตามๆเข้าไปเนาะ โอเควันนี้มาอยู่ในกำไรที่เราเคยได้นะครับ ทุนตอนนี้ก็ สี่พันสามร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับโดยวันนี้เนี่ยเราจะไม่มา bet นะแต่เราจะมาซื้อ future free spin ของมันเลยนะครับใน bet ห้าสิบ ค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้เนี่ยก็อันนี้ที่ผมดูนะมันมีคำว่าซื้อ free spin ก็ค่าใช้จ่าย สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทโดยค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่กับยอด bet ที่เราตั้งไว้นะครับ ถ้าเราตั้งน้อยลงยอดที่เราต้องจ่าย free spin เนี่ยก็จะน้อยลงไปด้วยเนาะแต่เดี๋ยวผมจะซื้อที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เลยนะครับ พอดีว่าอยากหมดไวครับนั้นๆอ๋อ ก็เดี๋ยวขออนุญาตดูหน้าจ่ายก่อนนะครับว่ามัน ออกให้เรายังไงเนาะแต่ผมรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยมันเคยมีอ่า มีปัญหามาก่อนนะมันเหมือนเป็นบั๊กหรืออะไรสักอย่างเนี่ยที่แบบคนเนี่ยพอเข้า แตกคือแตกหนักมากเป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาแก้หรือยังแต่ก็น่าจะแก้แล้วแหละ เขาคงไม่ปล่อยให้ตัวเกมมีปัญหานานๆหรอกเนาะ อืมแต่มันอาจจะเป็นช่วงที่คืนกำไรให้กับลูกค้าก็ได้นะ แตกกันแบบยับๆเลยโอเคทำไมเป็นการเสียเวลาแล้วก็ ไปเริ่ม ซื้อ free spin กันเลยนะครับ อ่า พร้อมไหม หรือเราจะเริ่มที่น้อยๆดี เริ่มซื้อที่ต่ำๆก่อน เจ็ดร้อยห้าสิบป่ะอืมไม่อะ อย่างเรามันสายทุ่ม ไปที่ สามพันเจ็ดร้อย เลยแล้วกันเนาะกดเริ่มไปเลย มา ดูกันหน่อย ว่าจะได้อะไรดีๆกับเขาบ้างไหม กับเกม Bali นะครับแปด free spin ในยอด สามพันเจ็ดร้อย ดูกัน เข้าไหมเข้าไหมเข้าอะไรให้เรามั่งไหมวันหยุดนี้ วันหยุดนี้ไปที่เกาะ Bali กันไหมครับท่านผู้ชมแต่ต้องดูก่อนนะว่าถ้ามันไม่แตกก็ไม่ไม่ต้องไปดีกว่าไปเกาะอื่นดีกว่าเยอะ อืมเก้าสิบ ไม่คุ้มเลยสองร้อยเจ็ดสิบเนี่ยอย่าบอกนะว่าจะได้แค่หลักร้อยอ่ะนี่ซื้อไป สามพันเจ็ดร้อย นะเพื่อนๆนี่คูณไปอีกสาม สามร้อยเหรอ คืออะไรครับเนี่ย นี่ยังบั๊กอยู่วะเนี่ย ถามจริง คืออะไรครับเพื่อนๆฮัลโหล ไม่มีอะไรดีเลยเหรอเนี่ย อ่ะเหลือมาแล้ว อ่ะมาดูรางวัลก้อนโตจากทุน สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เย็ดเค <laughs> ได้พันเดียว เหลืออีกหนึ่งรอบ เงินรางวัลรวม พันหก พันหก จากทุนสามพันเจ็ด อืมหายไปสองพันเต็มเต็ม เค โอ้โห หายไปหมดเลยครับท่านผู้ชมหายไปกับลมหายไปกับสายลมทะเลสายน้ำมาอีกรอบสิ ต้องลดเบ็ดแล้วอ่ะเพราะว่าทุนเราเหลือ สองพัน สองสองห้าศูนย์ ตอนนี้สองสองสองเจ็ดโอ้ยอีกนิดเดียวเองอ่ะ โอ้ ก็คงต้องซื้อที่เจ็ดร้อยอ่ะเนาะ หรือจะลองเบ็ดไปอีกนิดนึง ขอเบ็ดอีกนิดหน่อยดิเผื่อแบบจะได้ เข้าเลยอะไรเงี้ย หา เข้าเลย โอเค ได้ทุนในการซื้อ free spin มาแล้วก็เราจะมาเริ่มการซื้อ free spin ครั้งที่สองที่ยอดน้อยลงกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเราเสียไปหมดแล้ว มาดูกันว่ารอบนี้ จะปังหรือจะพังนะครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าพังนี่ร้องแน่นอนร้องเป็นเสียงแกะกันเลยทีเดียวแบ๊ะ มาเริ่มหมุนกันเลย จากแปดเหลือหกแล้วยังไม่ได้เข้าอะไรเลยครับท่านผู้ชม นาวายมาแล้วโอเคมาลุ้นกันหน่อย คูณสองไป นาวายมาอีกแล้ว อ่า โอ้โหสวยมาขอผู้หญิง free spin ขออีกนาวาย ไม่ใช่นาวายรางวัลก้อนโต หกร้อย เหลืออีกห้าครับ ยังพอได้ลุ้นอยู่ อย่าเพิ่งหมดหวังไป อาจจะมีอะไรดีๆก็ได้เนาะ คิดบวกเข้าไว้นะครับ หลายๆคนบอกว่าซื้อ free spin แล้วไม่เข้าเลยนะดูผมสิผมยังไม่ได้กำไรเลยการซื้อ free spin มันก็เหมือนการเล่นปกตินั่นแหละ ไม่ใช่ว่าการซื้อ free spin แล้วคุณจะดวงดีกว่าการหมุนปกติไม่ใช่ครับท่านผู้ชม มันก็เหมือนเหมือนกันนะครับ รางวัลก้อนโต หกร้อยสี่สิบแปด เห็นไหมผมแห้งแค่ไหนกับการซื้อ free spin นี่ซื้อให้ดูเลยนะครับเนี่ย ซื้อ free spin จริงๆมันก็ไม่ต่างจาก bet auto สักเท่าไหร่หรอกครับท่านผู้ชมรางวัลรวมนะ พันหกร้อย ถือว่าขาดทุนเห็นไหมก็ยังขาดทุนอยู่ ยิ่งเล่นยิ่งลบยิ่งเล่นยิ่งลบเว้ย ก็เกลืออยู่นะเออ เกมนี้เนี่ยสงสัยผมว่ามันแก้บั๊กแล้วมันลดอัตราการแตกด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกว่าผมพอแล้วกับเกม Bali นะรู้สึกว่ามันไม่ ไม่โอเคเลยนะครับรางวัลอะไรก็ได้ไม่คุ้มอ่ะมันไม่ให้กำไรเราเลยนะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจและก็จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆและกิจกรรมเครดิตฟรีด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าไปเล่นนะ Bali อ่ะแม่งโคตรกินตังเลย